โอเคครับวาง structure บริษัทเนี่ยสำคัญยังไงนะผมมองว่ามี 3 ข้อหลักๆด้วยกัน ก็คือข้อที่ 1 คือมีการกำหนดบทบาทหน้าที่ที่ชัดเจนทำงานกันไม่ซ้ำซ้อน เพราะว่าหลายๆคนหรือหลายๆองค์กรเนี่ยน่าจะเคยพบปัญหาที่ว่าไม่รู้ว่าอันเนี้ยเป็นหน้าที่ของใครไม่มี owner ที่ชัดเจนสุดท้ายงานก็นิ่งแล้วก็ไม่เดิน2เนี่ยเพราะว่ามันจะช่วยให้เราสามารถดึงดูดแล้วก็รักษา talent ในบริษัทได้ เพราะถ้าไม่มี structure เนี่ยมันก็มั่วไปหมดคนที่มี talent เนี่ยเขาก็ไม่อยากทำงานในองค์กรที่มันมั่วไปหมดที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของการที่เขาเห็นโอกาสในการเติบโตของเขาที่ชัดเจนในบริษัทนี้ สุดท้ายนะข้อที่3นะครับมันเหมือนเป็นการรองรับการเติบโตในอนาคต structure เนี่ยเหมือนโครงสร้างของบ้านถ้าโครงสร้างไม่สำคัญยังไงบ้านมันก็ออกมาไม่แข็งแรงแล้วก็ไม่มั่นคง เช่นเดียวกันบริษัทที่ไม่มี structure เนี่ยถ้าเติบโตไปมันก็จะไม่แข็งแรงและไม่มั่นคง บอกไว้ก่อนนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ทุกบริษัทที่ต้องวาง structure ตั้งแต่วันแรกเลย ถ้าเราเป็นสตาร์ทอัพเป็นบริษัทเล็กๆ จริง ๆ แล้วเราควรจะโฟกัสกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ พัฒนาบริการของเราให้ดีก่อน แล้วเมื่อเราถึงประมาณ 10 คน 15 คนเนี่ยค่อยมาเริ่มคิดเรื่องการวาง structure ของบริษัทก็ยังไม่สายจนเกินไป